โอเค สวัสดีค่ะ พบเจอกับดิฉันอีกแล้วนะคะณัฐธิดาทองชัยภูมินะคะ วันนี้ก็จะมาในคอนเทนต์นะคะชำระเบี้ยประกันด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ ซึ่งได้สัญญาในคลิปที่แล้วกับลูกค้าว่าจะเอาความรู้ดีๆ เอาข้อมูลดีๆมาฝากนะคะ ในการชำระเบี้ยประกันด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ วันนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ อัดคลิปสั้นๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ เริ่มต้นก็คือในการทำประกันชีวิตใช่ไหมคะ พอเราทำประกันชีวิตเสร็จแล้วก็จะมีการมอบกรมธรรม์นะคะ ภายในกรมธรรม์นั้นจะมีบัตร ของผู้เอาประกันไว้นะคะ เขาจะเรียกว่าบัตรประจำตัวผู้เอาประกันภัยนะคะ ซึ่งลักษณะหน้าตาของปูจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งของปูจะเป็นบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ ก็จะได้แบบนี้ไปนะคะ เราสามารถพกไว้ในกระเป๋าตังค์หรือไปไหนเราต้องเอาเก็บตัวนี้ไปด้วยนะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ตัวนี้มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการชำระผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ปูเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านณปัจจุบันนี้ไม่มีใครรู้จัก แอปของธนาคารนะคะ ที่อยู่ในมือถือของเรานะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงจะชำระเบี้ยประกันได้ไงนะคะ แค่สิ่งที่เราต้องมีคือ ตัวนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบว่า จำยอดเบี้ยประกันไม่ได้นะคะ สามารถสแกน QR code ตรงนี้นะคะ แล้วข้อมูลทุกอย่างมันจะเด้งขึ้นมา แล้วบอกว่าวันที่ครบชำระเบี้ยประกัน วันที่เท่าไหร่ แล้วก็เบี้ยประกันเท่าไหร่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการในการชำระเบี้ยประกันภัยกันเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะ เราก็เข้าไปในแอปของธนาคารนะคะ ของทุกธนาคารไหนก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าสะดวกเนาะ วันนี้ของปูจะเป็นแค่ ของกสิกรนะคะ KBank ของกสิกรนะคะ เราก็จะเข้าไปในหน้าหลักของนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าหลักของเขานะคะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไปคำว่า เข้าไปทำธุรกรรมนะคะ นะคะ พอเข้าไปคำว่าธุรกรรมมันจะมีคำว่าจ่ายบิลนะคะ แต่ของบริษัทอื่นปูไม่รู้นะ จะมีคำว่าจ่ายบิลอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จิ้มไปตรงคำว่าจ่ายบิลนะคะ แล้วมันจะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราเลือกคำว่าประกันภัยนะคะ ของกสิกรประกันภัยจะอยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็จิ้มเข้าไปที่คำว่าประกันภัยนะคะ คราวนี้มันจะขึ้นมาทุกบริษัทเลย ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำประกันชีวิตของบริษัทอะไรก็ตามนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ รัวๆเลยนะคะ ลูกค้าขา นะคะ ของปูของไทยประกันชีวิตนะคะ ปูก็จะเลือกไทยประกันชีวิตนะคะ ของไทยประกันชีวิตอย่างงงนะคะ จะมี2แบบนะคะ คุณลูกค้าขาก็จะมีไทยประกันชีวิตธรรมดา แล้วก็ไทยชีวิตการตลาดนะคะ ก็จะมี2ตัวนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าจิ้มไปตรงที่คำว่าไทยประกันชีวิตนะคะ พอจิ้มขึ้นมามันก็จะกรอกข้อมูลอย่างนี้นะคะ หลายท่านที่ไม่เอามันต้องกรอกเลขกรมธรรม์ด้วยเหรอจำไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าครั้งแรกต้องให้พกเนี้ยติดกระเป๋าตังค์ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเรานึกไม่ออกหยิบขึ้นมาค่ะ มันจะบอกแจ้งเลขกรมธรรม์อยู่ด้านล่างชื่อผู้เอาประกันภัยนะคะ แล้วก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ นะคะ แล้วข้างล่างเขาใช้กรอกเบอร์มือถือของเรานะคะ ลูกค้ากรอกเบอร์มือถือของลูกค้าเข้าไปได้เลยนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะแบบประมวลภาพอยู่นะคะ ประมวลนะคะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ช้านิดนึงนะคะ 22987นะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ แล้วมันก็จะมีคำว่าต่อไปนะคะ ให้คุณลูกค้ากดต่อไปนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งว่ายอดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ ซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ในระบบประมาณ 2 วันนะคะ กว่าเงินตรงนี้จะเข้าระบบจะมีระยะเหมือนอยู่ในระบบอยู่นะคะ ประมาณ 2 วันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ ก็จะมีใบเสร็จส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านภายใน 1 อาทิตย์นะคะ ว่าคุณลูกค้าได้ชำระเบี้ยประกันไปแล้วนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ ส่วนถ้าใครอยากให้ปูทำหรือว่าข้อมูลอะไรคอนเทนต์แบบไหนนะคะ สามารถที่จะ แนะนำแล้วก็ แจ้งได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ปูขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดิฉันณธิดาทองชัยพลสวัสดีค่ะ